โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน วันที่ 2 มกราคม เวลา 19:30 น.ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย และเวลา 19:30 น.เช่นกัน ไทยพบกัมพูชา ช่องถ่ายทอดสด 9 MCOT HD และ T Sport 7 โปรแกรมแข่งฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 วันที่ 3 มกราคม เวลา 19:30 น.เวียดนามพบเมียนมา ช่องถ่ายทอดสด 9 MCOT HD และ T Sport 7 เวลา 19:30 น.มาเลเซียพบสิงคโปร์ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 วันนี้สวัสดีค่ะ